สวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้ช่องสถานีมีบุญ นำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ ความตายที่งดงาม เหตุให้กลัว และไม่กลัวความตาย ครั้งนั้นแล พราหมณ์ชื่อชานุโสนี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ปราศัย กับพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้น ผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระเจ้า มีวาทะอย่างนี้ มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า สัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมไม่กลัว ไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายไม่มี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมกลัว ถึงความสะดุ้งต่อความตายมีอยู่ สัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดาไม่กลัว ไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายมีอยู่ ก็เป็นสัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมกลัว ถึงความสะดุ้ง ต่อความตายเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ความพอใจ ความรัก ความกระหาย ความเร่าร้อน ความทะยาน อยากในกามทั้งหลาย เมื่อมีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่ง ถูกต้องเขาแล้ว ย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า กาม อันเป็นที่รักจักละเราไปเสียละหนอ และเรา ก็จะต้องละกาม อันเป็นที่รักไป เขา ย่อมโศกเศร้า ลำบากใจ ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ ถึงความหลงไหล บุคคลนี้แล ผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมกลัวถึงความสะดุ้งต่อความตาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ความพอใจ ความรัก ความกระหาย ความเร่าร้อน ความทะยานอยากในกามทั้งหลาย เมื่อมีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่ง ถูกต้องเข้าแล้ว ย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า บุคคลผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมกลัว ถึงความสะดุ้งต่อความตายสี่จำพวก คือ ผู้ยังไม่ปราศัย ความกำหนัดในกาม แล้ววิตกว่า เราต้องละกามอันเป็นที่รัก ผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกาม แล้ววิตกว่า เรา ต้องละกายอันเป็นที่รัก ผู้ไม่ได้ทำความดีไว้ ผู้มีความสงสัยในพระสัจธรรม กายอันเป็นที่รัก จักละเราไปละหนอ และเราก็จักละกายอันเป็นที่รักไป เขาย่อมเศร้าโศกลำบากใจ ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญถึงความหลงไหล บุคคลนี้แล ผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมกลัวถึงความสะดุ้งต่อความตาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ไม่ได้ทำความดีไว้ ไม่ได้ทำกุศลไว้ ไม่ได้ทำความป้องกันความกลัวไว้ ทำแต่บาป ทำแต่กรรมที่หยาบช้า ทำแต่กรรมที่เศร้าหมอง เมื่อไม่มีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่ง ถูกต้องเข้าแล้ว ย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ทำความดีไว้ ไม่ได้ทำกุศลไว้ ไม่ได้ทำความป้องกันความกลัวไว้ แต่ทำบาป ทำแต่กรรมหยาบช้า ทำแต่กรรมที่เศร้าหมอง คติของคนเหล่านี้มีประมาณเท่าใด เราละไปแล้ว ย่อมไปสู่คตินั้น เขา ย่อมเศร้าโศก ลำบากใจ ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ ถึงความหลงไหล บุคคลนี้แล ผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมกลัวถึงความสะดุ้งต่อความตาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ผู้มีความสงสัย เคลือบแคลง ไม่ถึงความตกลงใจในพระสัทธรรม เมื่อมีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่ง ถูกต้องเขาแล้ว ย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า เรามีความสงสัย เคลือบแคลง ไม่ถึงความตกลงใจในพระสัทธรรม เขาย่อมเศร้าโศก ลำบากใจ ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ ถึงความหลงไหล บุคคลนี้แล มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมกลัวถึงความสะดุ้งต่อความตาย บุคคลมีความตายเป็นธรรมดา ย่อมไม่กลัว ไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ปราศจากความกำหนัด ปราศจากความพอใจ ปราศจากความรัก ปราศจากความกระหาย ปราศจากความเร่าร้อน ปราศจากความทะยานอยากในกามทั้งหลาย เมื่อมีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่ง ถูกต้องเขาแล้ว ย่อมไม่มีความปริวิตกอย่างนี้ว่า กามทั้งหลาย อันเป็นที่รักจักละเราไปเสียละหนอ และเราก็จักละกามอันเป็นที่รักไป เขาย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบากใจ ไม่รำไร ไม่ทุบอกคล่ำควร ไม่ถึงความหลงไหล บุคคลนี้แล ผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมไม่กลัว ไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ปราศจากความกำหนัด ปราศจากความพอใจ ปราศจากความรัก ปราศจากความกระหาย ปราศจากความเร่าร้อน ปราศจากความทะยานจากในกายทั้งหลาย เมื่อเขามีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่ง ถูกต้องเขาแล้ว ย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า กายอันเป็นที่รักจักละเราไปละหนอ และเราก็จักละกายอันเป็นที่รักไป เขาย่อมไม่โศกเศร้า ไม่ลำบากใจ ไม่ร่ำไร ไม่ทุบอกคล่ำควร ไม่ถึงความหลงไหล บุคคลนี้แล ผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมไม่กลัว ไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ไม่ได้กระทำบาป ไม่ได้ทำกรรมที่หยาบช้า ไม่ได้ทำกรรมที่เศร้าหมอง เป็นผู้ทำความดีไว้ ทำกุศลไว้ ทำกรรมเครื่องป้องกันความกลัวไว้ เมื่อมีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่ง ถูกต้องเขาแล้ว ย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ทำกรรมอันเป็นบาป ไม่ได้ทำกรรมหยาบช้า ไม่ได้ทำกรรมที่เศร้าหมอง เป็นผู้ทำกรรมดีไว้ ทำกุศลไว้ ทำเครื่องป้องกันความกลัวไว้ คติของบุคคลเหล่านี้มีเพียงใด เราละไปแล้ว จักไปสู่คตินั้น เขาย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบากใจ ไม่ร่ำไร ไม่ทุบอกคร่ำครวญ ไม่ถึงความหลงไหล บุคคลแม้นี้แล มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมไม่กลัว ไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ไม่มีความสงสัย ไม่มีความเคลือบแคลง ถึงความตกลงในใจพระสัทธรรม เมื่อเขามีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่ง ถูกต้องเขาแล้ว ย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า เราไม่มีความสงสัย ไม่มีความเคลือบแคลง ถึงความตกลงใจในพระสัทธรรม เขาย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบากใจ ไม่ร่ำไร ไม่ทุบอกคร่ำครวญ ไม่ถึงความหลงไหล บุคคลแม้นี้แล มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมไม่กลัว ย่อมไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตาย พราหมณ์ชานุโสนีได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยคิดว่าผู้มีจักษุจักเห็นรูปฉันใด พระผู้มีพระภาคทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย ฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาค พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บุคคลผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมไม่กลัว ไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายสี่จำพวกคือ ผู้ปราศจากความกำหนัดในกาม และไม่วิตกว่าเราต้องละกาม ฉันเป็นที่รัก ผู้ปราศจากความกำหนัดในกาย และไม่วิตกว่าเราต้องละกายอันเป็นที่รัก ผู้ทำความดีไว้ ผู้ไม่มีความสงสัยในพระสัทธรรม ท่านผู้ฟังครับ การตายอันไม่เลวทราม สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิโคธาราม ใกล้พระนครกบิลพัส แคว้นสักกะ ครั้งนั้น พระเจ้ามหานาม สากยราช เสด็จเข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ทรงถวายบังคม พระผู้มีพระภาคแล้ว ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้ทรงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระนครกบิลพัสนี้ เป็นพระนครมั่นคง เจริญรุ่งเรือง มีผู้คนมาก แออัดไปด้วยมนุษย์ มีถนนคับแคบ หม่อมฉันนั่งใกล้พระผู้มีพระภาค หรือนั่งใกล้ภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นที่เจริญใจแล้ว เมื่อเข้าไปยังพระนครกบิลพัสในเวลาเย็น ย่อมไม่ไปพร้อมกับช้าง ม้า รถ เกวียน และแม้กับบุรุษ สมัยนั้นหม่อมฉันลืมสติที่ปรารภถึงพระผู้มีพระภาค พระธรรม พระสงฆ์ หม่อมฉันมีความดำริว่า ถ้าในเวลานี้ เรากระทำกาละลงไป คติของเราจะเป็นอย่างไร อภิสัมปายภพของเราจะเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ขอถวาย พระบรมมหาบพิตร อย่ากลัวเลย การสวรรคตอันไม่เลวทรามจักมีแก่มหาบพิตร การกิริยาอันไม่เลวทรามจักมีแก่มหาบพิตร เปรียบเหมือนบุรุษลงไปยังห้วงน้ำลึกแล้ว พึงทุบหม้อเนยใสหรือหม้อน้ำมัน สิ่งที่มีอยู่ในหม้อนั้นจะเป็นก้อนกรวดหรือกระเบื้องก็ตาม สิ่งนั้นจะจมลง สิ่งใดเป็นเนยใสหรือน้ำมัน สิ่งนั้นจะลอยขึ้น ถึงความวิเศษฉันใด จิตของผู้ใดที่อบรมแล้ว ด้วยศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา ตลอดกาลนาน กายของผู้นั้นมีรูป ประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด เจริญขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสด มีความไม่เที่ยง ต้องขัดสี และมีอันแตกกระจัดกระจาย ไปเป็นธรรมดา พวกกา แร้ง สุนัข สุนัขจิ้งจอก หรือสัตว์ต่างชนิด ย่อมกัดกินกายนี้แหละ ส่วนจิตของผู้นั้น ซึ่งอบรมแล้วด้วยศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา ตลอดกาลนาน ย่อมเป็นคุณชาติไปในเบื้องบน ถึงคุณวิสัย ฉันนั้นเหมือนกัน อีกประการหนึ่ง อริยสาวก ผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน สู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ธรรมสี่ประการเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมโดยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นผู้สารถี ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระธรรม ว่าพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว อันผู้ได้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามา อันวิญญูชน พึงรู้เฉพาะตน ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค ปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเป็นธรรม ปฏิบัติสมควร คือ คู่แห่งบุรุษสี่ บุรุษบุคคลแปด นี่พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้ควรของคำนับ ควรของต้อนรับ ควรของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้ว ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นไทย วิญญูชนสรรเสริญ อันตัณหาและทิฏฐิไม่รูปคำแล้ว เป็นไปเพื่อสมาธิ เปรียบเหมือนต้นไม้ ที่น้อมโอนไปทิศทางปราจีน เหมือนรากขาดแล้ว ก็พึงล้มไปทางที่ต้นไม้ น้อมโอนไปฉันใด อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้ ก็ย่อมเป็นผู้น้อมโอนไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกันแลครับ ช่องสถานีมีบุญขอขอบคุณท่านสาธุชนทุกท่านที่เข้ามารับฟังธรรมะหลักการใช้ชีวิต ท่านสาธุชนทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญ ขอบคุณครับ